ขอคำปรึกษาค่ะ เคยขูดมดลูก สาเหตุเกิดจากผนังมดลูกหนา หมอตรวจชิ้นเนื้อแล้วปกติ พอได้ 3 เดือนรู้สึกปวดเอวปวดก้น บางทีปวดจี๊ดๆที่ท้องน้อย บางครั้งเวลาอึมีตกขาวด้วยค่ะ แต่ไม่เยอะ มันคืออะไรคะ หลังขูดมดลูกร่างกายจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมเยื่อบุโพรงมดลูก ระหว่างนี้อาจจะเกิดพังผืดหรือการอักเสบภายในทำให้มีอาการปวดเอวปวดก้นหรือปวดหน่วงท้องน้อยจี๊ดๆเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะช่วงที่เลือดลมไหลเวียนไม่ดีหรืออุ้งเชิงกรานยังตึงอยู่ค่ะ ส่วนการเบ่งอุจจาระอาจจะทำให้เกิดแรงดันในช่องท้องและมีตกขาวไหลปนมาได้ค่ะ แต่ถ้าตกขาวมีกลิ่นแรง มีอาการคัน และมีเลือดปน แบบนี้แนะนำให้เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจภายในและเช็คการอักเสบเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นไปเลยนะคะ ฝึกเดินเป็นประจำเพื่อลดการหนาตัวของพังผืด ไม่ยืนนาน ไม่เบ่งแรง และดูแลระบบขับถ่ายให้เป็นปกติค่ะ หากอยากได้ตัวช่วยเสริมสมุนไพรคุณหนูช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี ลดการอักเสบและบำรุงภายในของผู้หญิง สนใจกดในตะกร้าซ้ายมือได้เลยค่ะ ไหนใครเคยขูดมดลูกอยากแชร์ประสบการณ์หรืออยากให้หมอแนะนำเพิ่มเติม คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยค่ะ หมอจะตอบอย่างละเอียดในไลฟ์สดทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไป ถามตอบกันสดๆได้เลยในไลฟ์แล้วเจอกันนะคะ